สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับ กับข่าวใหม่ล่าสุดของลูกชายลีโอ ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารของลูกชายลีโอในเดือนพฤษภาคม เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะครับ เรามาดูจากโพสต์แรกของคุณแม่ของน้องลีโอ ได้โพสต์คิวงานล่าสุด ในวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม ขอเชิญร่วมงาน ประเพณี บุญกลางบ้าน และเผยแพร่เครื่องจักสานพนัสนิคม ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ สวนสาธารณะ เทศบาลเมืองพนัสนิคม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี และภายในงานนะครับ ก็จะมีศิลปินมากมายหลายท่านไปในงานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม ตามไปให้กำลังใจน้องลีโอกันเยอะๆด้วยนะครับ และต่อมานะครับ เรามาดูงานต่อไป ในงานเทศกาลเที่ยวงานวัดทะลุมิติ ย้อนวันวาน สัมผัสงานวัด สาม ทศวรรษที่แฟชั่นไอแลนด์ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า พฤษภาคม ภายในงานนะครับ ก็จะมีศิลปินมากมายหลายท่านมาร่วมงานนี้ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พบกับ สาม ศิลปินสาวสวย คุณสุนารี ราชสีมา คุณตั๊ก สิริพร และไฮ อาภาพรนะครับ ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พบกับน้องซัน วงศธร และน้องลีโออาทิตย์ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พบกับลูกชายแห่งชาติ น้องไรอันกาดบัณฑิต และในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พบกับเฉลียง รีบจดตารางคิวงานของน้องลีโอ และหนุ่มๆ พี่ๆ ยุงข้าวไว้รอเลยนะครับ และจัดตารางงานไว้รอชมลูกชายให้ถูกวันนะครับ และมาปิดท้ายกับข่าวดีล่าสุด กับความรักจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ โดยคุณแม่ของน้องลีโอได้โพสต์ความประทับใจล่าสุด ใจความว่า ซึ้งใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบทุนการศึกษาให้ลูกชาย ขอบคุณแทนเมงด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ และถือว่าเป็นความประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ที่ได้เห็นความรักความเอ็นดูเด็กหนุ่มคนนี้ ที่ช่วยสมทบทุนการศึกษาให้กับน้องลีโอ และ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ต่างดีใจที่ได้เห็นผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ รักและเมตตาลูกชาย และเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คือเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดของหนุ่มๆ จากยุ้งข้าว และน้องลีโอ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ